วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดธาตุน้อยเจดีย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์กันค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดธาตุน้อยค่ะ
และนี่จะเป็นทางเข้าของวัดธาตุน้อยค่ะ เดินเข้าไปขวามือก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนไว้บูชาค่ะ
และนี่ก็จะเป็นด้านหน้าภายในวัดธาตุน้อยค่ะ ซึ่งมีบรรยากาศที่สงบและรื่นรมย์ค่ะ และยังมีต้นโพต้นใหญ่อีกด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นด้านล่างของวัดธาตุน้อยค่ะ เป็นชั้นที่1ค่ะ ซึ่งเรากำลังขึ้นไปชั้นที่3ค่ะ เพื่อไปสักการะพ่อท่านคล้ายค่ะ และนี่ก็จะเป็นด้านหน้าชั้น3ของวัดธาตุน้อยค่ะ ซึ่งเดินเข้าไปก็จะเจอกับสรีระของพ่อท่านคล้ายค่ะ ซึ่งรอบๆภายในของชั้น3ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธเจ้าค่ะ
อยากทราบว่าพ่อท่านคล้ายเนี่ยมรณภาพด้วยอาการอะไร และท่านเนี่ยละสังขารเมื่อวันที่เท่าไหร่
พ่อท่านคล้ายนะครับมรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2513 และข้างหลังเรานะครับจะเป็นภาพของพระพุทธเจ้าครับ ไปชมกันเลยนะครับ
เมื่อเราชมชั้น 3 เสร็จก็จะมาชมชั้นที่ 2 กันค่ะ และนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของชั้น 2 ค่ะ ซึ่งเดินเข้ามาข้างในก็จะมีที่สักการะและที่เสี่ยงเซียมซีค่ะ
อยากทราบว่าโลงแก้วข้างหลังเนี่ยคือโลงแก้วอะไรเหรอครับ
นี่คือหีบศพของพ่อท่านคล้ายครับ ซึ่งเราสามารถลอดใต้หีบศพของพ่อท่านคล้ายเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตได้ครับ
และนี่ก็จะเป็นภายในของชั้น 2 ค่ะ เมื่อเราสงสัยเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อท่านคล้ายก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานให้ความรู้ค่ะ ต่อมาเราก็ลงไปชั้น 1 ค่ะ และนี่ก็จะเป็นด้านข้างของตัววัดค่ะ ต่อมาเราก็จะมาชมพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากๆค่ะ ซึ่งเดินขึ้นมาก็จะเห็นเลยค่ะ พระพุทธรูปปางปรินิพพานสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวใต้นับถือ และเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก และนี่ก็จะเป็นรอบๆพระพุทธรูปปางปรินิพพานค่ะ
นี่ก็จะเป็นที่พ่อท่านคล้ายให้น้ำมนต์ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างของวัดธาตุน้อยค่ะ ส่วนนี้เป็นด้านข้างของเจดีย์วัดธาตุน้อยค่ะ และนี่เป็นที่บูชาพระและทำบุญบริจาคค่ะ
ซึ่งเดินตรงมาจากจุดที่บริจาคก็จะเจอกับเป็นจุดบริการน้ำฟรีค่ะ และมีที่สำหรับนั่งพักด้วยค่ะ ซึ่งเดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ และเดินตรงมาอีกหน่อยก็จะมีบ่อปลาค่ะ และนี่ก็จะเป็นรอบๆข้างหลังวัดค่ะ เมื่อเดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาก็จะเจอกับศาลาพักใจค่ะ
ศูนย์จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่ระลึกวัดธาตุน้อยซึ่งเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตั้งอยู่บริเวณใกล้กับวัดธาตุน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราช มีป้ายระบุว่าเป็นศูนย์จำหน่ายอาหารและของที่ระลึกวัดธาตุน้อยค่ะ
และในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของสถานีรถไฟพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ซึ่งในสถานีนี้นะคะจะมีตำนานของพ่อท่านคล้ายที่เกิดขึ้นมากมายค่ะ อย่างเช่นพ่อท่านคล้ายหยุดรถไฟนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ